ขอบคุณนะครับนะขอบคุณสำหรับพวงมาลัย พี่แขกครับตบมือพี่แขกนะครับ ยิ่งดึกยิ่งแรงครับ ต้องแดงสามวาใช่ไหมพี่น้อง บางวันก็แรงน้อยบางวันก็แรงมากครับ แต่วันนี้น่าจะแรงมากจริงไหมพี่น้อง โหปปชหน่อยพี่น้อง มันโง่ครับปัญญาอ่อน มึงมาแจ้งจับเจ้าของบ้านได้ยังไงโหได้พี่น้อง มึงไม่รู้หรือว่ามึงเป็นขี้ข้าพวกกู กูเป็นเจ้าของบริษัท มึงเป็นขี้ข้าในบริษัทของกู กูปล่อยให้มึงทำงานที่ล้มเหลว ทำงานไม่มีแต่ประสิทธิภาพไม่ได้ กูเป็นเจ้าของบริษัท ทำไมกูจะเข้าไปตรวจสอบบริษัทของกูไม่ได้โหไม่ได้พี่น้อง มึงจะจับใครวะ ถ้ามึงจะ ถ้ามึงจะเอาความผิดนายกรัฐมนตรี มึงต้องเอาผิดพวกมึงเองก่อนจริงไหมพี่น้อง คำว่าปปช ก็คือความหมาย คณะกรรมการ ปราบปราม ป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติจริงไหมพี่น้อง แล้วมึงป้องกันอย่างไงพี่น้องปลส แปดแสนล้านหมาตัวไหนรับผิดชอบโหได้พี่น้อง มึงป้องกันแบบไหนมึงปราบปรามแบบไหน นั่นคือความผิดความรับผิดชอบของมึงที่ปล่อยปละละเลยทำให้คดีขาดอายุความ สี่พันหนึ่งร้อย ล้านคดีของแม่อัธวิทย์สุวรรณภักดี นั่นคือความรับผิดชอบของมึงถ้ามึงจะเอาความผิดนายก มึงต้องจับจงต้องเอาความผิดของมึงเองก่อนจริงไหมพี่น้อง ต้องเอาความผิดมึงก่อนครับ มึงต้องไต่สวนมึงก่อน มึงปล่อยให้คดีขาดอายุความได้ยังไงครับ แต่เวลานายกรัฐมนตรี เป็นคณะกรรมการกขช มึงบอกว่านายกไม่ห้ามเห็นโกงแล้วไม่ห้ามมึงเป็นคนป้องกันปราบปรามแล้วมึงปล่อยให้คดีขาดอายุความมึงทำไมไม่รับผิดชอบมึงทำไมไม่ดำเนินการโหมันหน่อยพี่น้อง กูไม่ต้องให้ถึงนายไม่ให้ถึงพรรคประชาธิปัตย์หรอก แค่มึงมึงก็หมดความชอบธรรมในการที่จะไปนั่งในตำแหน่งคณะกรรมการปปชโหไม่ได้พี่น้อง โรงพักสามร้อยเก้าสิบหกโรงพัก มึงป้องกันปราบปรามแบบไหนโหได้พี่น้อง มึงป้องกันปราบปรามโคตรพ่อโคตรแม่มึงยังไงถึงให้มีการโกงโหได้พี่น้อง ต้องชี้มือพวกมึงก่อนจริงไหมพี่น้องกูถึงจะยอม ชี้มือมึงก่อน ไม่ว่าจะเป็นรถเรือดับเพลิง ของกรุงเทพมหานครสมัยผู้ว่าอภิรักษ์โกษโยธิน หกพันสี่ร้อย ล้านพี่น้อง ตอนนี้ยังหาหมาที่ไหนรับผิดชอบไม่ได้เลยรถจอดอยู่ที่แหลมฉบังโหได้พี่น้อง ความรับผิดชอบของใครครับ การทุจริต ความรับผิดชอบของหมาตัวไหนพี่น้องโหมันหน่อยปปช เพราะฉะนั้น มึงจะมาตรวจสอบนายกยิ่งลักษณ์ไม่ได้โดยเด็ดขาดจนกว่ามึงจะรับผิดชอบในส่วนที่มันเสียหายมาก่อนจริงไหมพี่น้อง มึงไปไม่เป็นเลยเว้ยไอ้วิชา มึงเจอกวปแล้วมึงหนาวเว้ย อะ มึงบอกว่านายกไม่ห้าม แล้วมึงเห็นโกงมึงทำไมไม่ห้ามโหได้พี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นเงินกู้นิวาซาวา ห้าหมื่นกว่าล้านพี่น้อง มึงปล่อยให้โกงได้ยังไงมึงทำไมถึงไม่ห้ามโหได้พี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นเอออารีนา พันสองร้อยล้านบาทผู้ว่าเออสร้างเอออารีนาไม่สำเร็จนั่นเป็นการทุจริตหรือไม่ปปชมึงไปมุดอยู่รูไหนโหได้พี่น้อง แค่นี้มันไปเป็นไหมพี่น้อง มันไปเป็นไหม ต้องเอาปิ๊บไปให้มันหรือเปล่าพี่น้อง เห็นหรือยังครับ มึงมาตรวจสอบแต่คนอื่นครับ มึงมาสอนแต่คนอื่น มาจับผิดคนอื่น แต่พวกมึงอ่ะมึงเคยตรวจสอบความผิดพลาดของพวกมึงหรือไม่จริงไหมพี่น้อง มันเป็นหน้าที่ของพวกกูเจ้าของบริษัท กูจะเข้าไปตรวจสอบ มันผิด หัวมึงตรงไหนจริงไหมพี่น้อง กูมีสิทธิ์ตรวจสอบ ในเมื่อมึงการทำงานล้มเหลวครับ ไม่ว่าจะเป็นคุรุภัณฑ์อาชีวศึกษา ห้าพันสามร้อย ล้านบาท หมาตัวไหนจะรับผิดชอบปปชโหได้พี่น้อง มึงจะให้ใครรับผิดชอบล่ะครับ นะมึงจะให้ใครรับผิดชอบไทยเข้มแข็งพี่น้อง แปด แสนล้านครับ พรรคประชาธิปัตย์โกงไทยเข้มแข็งไปแปดแสนล้านหมาตัวไหนรับผิดชอบปปชโหได้ นั่นเป็นความรับผิดชอบของมึงหรือไม่ครับ แล้วมึงบอกว่าหน่อยแน่นายกยิ่งลักษณ์ มึงจะมาเล่นวิชามารครับมึงจะมาตีกินได้ยังไงครับ ถ้าไม่มีกวป อย่างหนุ่มโคราชแดงสามวาสอนรักมาลัยทองมึงตีกินได้จริงไหมพี่น้อง ถ้ามีพวกกูแล้วมึงไปไม่เป็นแน่นอนครับมันต้องตรวจสอบมึงก่อนมึงปล่อยให้เหตุการณ์ทุจริตเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตามึงได้ยังไงโหดอยพี่น้อง ชัดไหมพี่น้องหูตาสว่างไหมครับ มึงไม่ต้องไปตรวจสอบพรรคประชาธิปัตย์มึงตรวจสอบมึงก่อนครับ มึงปล่อยให้เขาทุจริตโกงได้ยังไง มึงเห็นมึงทำไมไม่ห้ามเหมือนกับมึงกล่าวหานายกเนี่ย เห็นแล้วทำไมไม่ห้าม แล้วกูจะห้ามได้ยังไงล่ะครับกูคุมนโยบายจริงไหมพี่น้อง แต่นายกยิ่งลักษณ์มันจะให้รับผิดชอบว่ะ แต่มึงจะไม่รับผิดชอบใดๆหรือไอ้ปัญญาอ่อนไอ้โง่โหไม่ได้พี่น้อง โหได้เด้อ เห็นหรือยังครับพี่น้อง ตบมือให้กำลังใจให้ตัวเองครับพี่น้องตบดังๆเลือนหมื่นเลือนหมื่น เราชนะแน่นอนครับ อย่างหนุ่มโคราชพูดแหละครับ กูจะไปยอมรับอำนาจพวกมึงได้ยังไงล่ะครับ โจรกบฏเป็นคนแต่งตั้งมึงมาจริงไหมพี่น้อง กูไม่เห็นปปชตัวไหนสักตัวไปลงเลือกตั้งสสจริงไหมพี่น้อง แล้วจะให้กูยอมรับมึงได้ยังไงครับ นี่คือสิ่งที่เรา จับได้ไล่ทันครับพี่น้องวันที่ยี่สิบเจ็ด วันที่ยี่สิบเจ็ดที่จะถึงนี้ เราต้องไม่ให้นายกของเรา ไป นะครับ ไปชี้แจงกับปปช โดยเด็ดขาดจริงไหมพี่น้อง ถ้ามึงไม่รับผิดชอบเหตุความเสียหายของมึงเกิดขึ้นก่อนครับ เวลามีน้อยครับนะก็คงจะพอมาแค่หอมปากหอมคอเพราะว่ามีวิทยากรหลายท่านนะครับผมก็เห็นใจ เมื่อคืนนี้ผมก็ตกเวทีจริงไหมพี่น้อง วันนี้ต้องขอบคุณนะครับพี่น้องยังมีน้ำจิตน้ำใจ ในการที่จะ ให้กำลังใจผมอยู่นะครับ ตบมือดังๆให้กับผมอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง นี่แหละครับ นะ วันนี้ก็ปปชไปไม่เป็นครับ ถ้ามึงแน่จริงมึงก็มาจับกูสิจริงไหมพี่น้อง ถ้าตำรวจจะมาจับกูมึงต้องไปจับปปชก่อนจริงไหมพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นอุโมงค์ยักยอกครับ หมื่นหกพันล้านครับ น้ำท่วมใช้ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้องโหปปชหน่อย นี่เป็นหน้าที่ของมึงหรือเปล่าครับ ถ้าอย่างนั้นมึงต้องปลดป้ายลงเปลี่ยนป้ายใหม่จริงไหมพี่น้อง คณะกรรมการครับสนับสนุนให้มีการคอร์รัปชันจริงไหมพี่น้อง ถ้ามึงติดป้ายบอกว่าป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติแสดงว่ามึงลวงโลก ถ้ามึงไม่ลวงโลกมึงก็ทำผิดกฎหมายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หนึ่งห้าเจ็ดแน่นอนจริงไหมพี่น้อง อยู่ๆจะมาจับเจ้าของบ้านโว้ยมึงก็บ้าเท่านั้นแหละครับ วันนี้พวกกูไม่ยอมครับ ไม่ยอมแน่นอนครับ กูไม่ได้รู้หรอกว่า คดีต่างๆมึงจะพิจารณาเมื่อไหร่กูไม่ได้สนใจกูสนใจว่า คดีปลส เสียหายไปแปดแสนล้านหมาตัวไหนจะรับผิดชอบเท่านั้นจริงไหมพี่น้อง ใครจะรับผิดชอบ มึงจะพิจารณาหรือไม่พิจารณาเรื่องของมึงเพราะว่ามึงขาดความชอบธรรมแล้วจริงไหมพี่น้อง เหมือนกับยามพี่น้อง ให้มาดูแล หมู่บ้านของเรา ของหายทุกวันจริงไหมพี่น้องแล้วกูจะจ้างไปหาโคตรพ่อโคตรแม่มึงทำไมโหได้พี่น้อง ของหายทุกวันครับ นะ แล้วกูจะจ้างมึงไปทำไมครับ นี่คือนะครับ ความจริงนะครับที่เราจะต้องให้ปปช รับผิดชอบตัวเองก่อนครับ คดีพรรคประชาธิปัตย์ มึงไม่พิจารณาก็ช่างโคตรพ่อโคตรแม่ของมึงจริงไหมพี่น้อง แต่เรื่องทุจริตต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไอ้แม่ อรรถวิชช์สุวรรณภักดีครับสสพรรคประชาธิปัตย์ โกงเงินธนาคารนะครับ ธนาคารมหานครจนเจ๊งพี่น้อง สี่พันหนึ่งร้อย ล้านครับ กูต้องการให้มึงน่ะนะครับรับผิดชอบ ถ้ามึงตามเงินคืนหลวงคนที่ทุจริตโกงไปไม่ได้ปปชเก้าตัวมึงต้องรับผิดชอบก่อนโหได้นะพี่น้อง กูต้องยึดทรัพย์มึงมาชดใช้แผ่นดินก่อนจริงไหมพี่น้อง เหมือนกับมันพยายามที่จะยัดเยียดความผิดให้นายกรัฐมนตรีครับ นายกนี่เป็นเป็นการเป็นผู้นะครับ เป็นผู้ควบคุมนโยบายจริงไหมพี่น้อง นายกไม่ได้ไปชั่งกิโลครับไม่ได้ไปคุมโรงสีเนี่ยคุมนโยบาย คุมกระทรวงพาณิชย์ลงไปจริงไหมพี่น้อง แล้วอยู่ๆนะครับโรงสีกว่าโกงความชื้นครับ โรงสีความโกความโกงตาชั่งมันบอกว่านายกรับผิดชอบถ้าอย่างนั้นแม่อธิวิทย์วันภักดี สี่พันหนึ่งร้อย ล้าน ที่ มัน ทำให้ขาดอายุความพวกมึงก็ต้องรับผิดชอบเช่นกันปปชโหได้ ตบมือให้ตัวเองครับพี่น้อง เราชนะแน่นอนครับ
สวด
มึงไม่สามารถที่ดำเนินการนายกได้ครับ ถ้ามึงเจอแดงสามวาหมัดนี้เข้าไปครับมึงไปไม่เป็นเลยพี่น้องโหได้เลย เราชนะแน่นอนครับเพราะว่า หน้าที่ของมันครับมันเหมือนกับบอกว่าหน้าที่นายกรัฐมนตรีครับ ผมก็ถามหน่อยว่า ทำไมครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าศาลแพ่งครับ ผมไม่ได้ไปว่าศาลนะครับ กูไม่โง่พอเว้ยกูจะไปหมิ่นประมาทศาลจริงไหมพี่น้อง แต่กูจะกระทืบไอ้ผู้พิพากษาห้าตัวนั้นพี่น้องจริงไหมพี่น้อง มึง ออกคำสั่งโคตรพ่อโคตรแม่มึงทำไมวะเข้าข้างโจร โจรกำลังจะปล้นบ้านกู ตำรวจกำลังจะไปช่วยกู แต่มึงไปออกคำสั่งบอกว่าตำรวจอย่าไปจับโจรนะโหไม่ได้พี่น้อง มันเข้าข้างโจรครับ เรายอมไหมพี่น้อง เราถึงไม่ยอมอำนาจมันครับ เพราะว่ามันมาจากอำนาจโจรโดยเฉพาะรัฐธรรมนูญปีห้าสิบครับ มาตราสามร้อยเก้ามาตราเดียวครับ อย่างนี้มันก็ประจานความชั่วความเลวของพวกมันแล้วครับ มาตราสามร้อยเก้า บรรดาการใดๆที่ได้รับรองไว้ ในรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถือว่าเป็นกฎหมายถือว่าเป็นโดยชอบด้วยกฎหมายและรัฐธรรมนูญครับ การกระทำใดๆเกี่ยวเนื่อง ก่อนหรือหลัง นะครับให้ถือว่า เป็นความชอบด้วย กฎหมายและรัฐธรรมนูญของโคตรพ่อโคตรแม่พวกมึงโหมาหน่อยพี่น้อง กูไม่เอาไงมึงเขียนไม่รู้ว่าหมาตัวไหนครับเขียนมารัฐธรรมนูญฉบับนี้พี่น้อง หมาตัวไหนครับเขียนมาครับ เลือกตั้งสองสามรอบแล้วยังไม่จบเลยจริงไหมพี่น้อง โดยเฉพาะมาตราสองสามเจ็ดพี่น้องนี่เหมือนกันครับ มาตราสองสามเจ็ด เกี่ยวกับการยุบพรรคการเมืองพี่น้อง คณะกรรมการบริหารพรรคทำผิดคนเดียวครับ พี่น้องจำได้ไหม ท่านยงยุติยภัยรัตน์อดีตประธานรัฐสภาครับ ถูกกล่าวหาว่าเป็นการซื้อเสียง ปรากฏว่านะครับศาลรัฐธรรมนูญได้ไปวินิจฉัยครับ ให้ยุบพรรคการเมืองพรรคพลังประชาชนครับ ผมก็ไม่รู้ว่า หมาตัวไหนครับเป็นคนเขียนรัฐธรรมนูญฉบับนี้มาครับ บ้านเมืองมันถึงได้วุ่นวายขนาดนี้พี่น้องโอ้โหมันหน่อยพี่น้อง เอ้าก็คงจะ พอสมควรนะครับเนาะ พอหอมปากหอมคอ
ครับเอาสักเพลงไหม
ของดีมีน้อยครับของอร่อยมีจำกัดครับ ไหนต้องการฟังเพลงตบมือดังๆหน่อยครับทักเพลง